สวัสดีค่ะทุกท่าน อยู่กับดิฉันนะคะ นางสาว Tanathip Dechprapuet วันนี้นะคะ สื่อการสอนนี้จะเป็นรายวิชาชีววิทยาเรื่องการแลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์ค่ะ ทุกท่านทราบกันหรือไม่คะว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิด หรือ คนเราค่ะจะต้องมีการหายใจ ซึ่งเหตุผลก็เพราะว่านะคะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะ จะต้องมีพลังงานสำหรับนำมาใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งพลังงานเหล่านี้นะคะ จะได้มาจากการสลายสารอาหาร โดยกระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการหายใจระดับเซลล์ค่ะ หรือ cellular respiration นะคะ โดยที่ จะสร้างสารพลังงานสูงในรูปแบบของ ATP ออกมานะคะ ซึ่งส่วนใหญ่การสลายอาหาร แบบใช้ออกซิเจนในไมโตคอนเดรียนะคะ ก็จะมีการใช้งานร่วมกันของแก๊สออกซิเจน แล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ถ้าสมมติว่าร่างกายของเรานะคะขาดแก๊สออกซิเจนไป จะทำให้เซลล์มีพลังงานไม่เพียงพอในการที่จะนำมาทำกิจกรรมต่างๆค่ะ ดังนั้นนะคะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะต้องมีการแลกเปลี่ยนแก๊สกันเกิดขึ้นค่ะ เพื่อที่จะนำแก๊สออกซิเจนจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ภายในร่างกาย แล้วก็นำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายนะคะ ออกสู่สิ่งแวดล้อมค่ะ ในการแลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์นะคะ ก็จะมีสัตว์ประเภทต่างๆนะคะ โดยหัวข้อนี้นะคะ ดิฉันจะยกเรื่องสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวและสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กค่ะ สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะ ส่วนใหญ่ก็อย่างเช่นอะมีบา พารามีเซียม เซลล์ก็จะสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมอยู่กับที่เป็นน้ำอยู่ตลอดเวลาค่ะ ดังนั้นนะคะ การแลกเปลี่ยนแก๊สของเซลล์เหล่านี้จึงจะเกิดผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรงค่ะ ส่วนในหัวข้อของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะคะ ก็จะอาศัยในน้ำแล้วก็จะไม่มีระบบหมุนเวียนเลือด เช่นฟองน้ำไฮดราพานาเรียนะคะ การแลกเปลี่ยนแก๊สก็จะผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรง เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ค่ะ สัตว์ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีระบบต่างๆของร่างกายที่ซับซ้อนขึ้นมาค่ะ และก็ความต้องการในแก๊ส ก็คือแก๊สออกซิเจนนะคะ มีปริมาณมากขึ้น เพื่อที่จะใช้ในการสร้างพลังงาน แต่ ก็ยังมีพื้นที่ผิวของร่างกายของสัตว์เหล่านี้นะคะ มีการแลกเปลี่ยนแก๊สไม่เพียงพอค่ะ อีกทั้งเซลล์ที่อยู่ภายในร่างกายก็ไม่ได้สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมโดยตรงเหมือนกับ สัตว์ที่มีเซลล์เดียวหรือสัตว์ที่มีขนาดเล็กนะคะ โอกาสที่จะได้รับแก๊สออกซิเจนก็มีน้อยนะคะ ดังนั้นสัตว์เหล่านี้ก็เลยปรับเปลี่ยนโครงสร้างเพื่อที่จะ ให้การแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างเช่นไส้เดือนดินนะคะ ไส้เดือนดินจะมีโครงสร้างที่ซับซ้อนกว่าพวกฟองน้ำไฮดราหรือพานาเรียนะคะ ไส้เดือนดินส่วนมากก็จะอาศัยอยู่ในดินอยู่แล้วค่ะ อยู่ดินที่มีความชื้น มีออกซิเจนละลายอยู่ในน้ำ การแลกเปลี่ยนแก๊สของไส้เดือนดินก็เลยเกิดขึ้นที่บริเวณผิวหนังของลำตัว ซึ่งมีลักษณะบางและก็เปียกชื้นค่ะ โดยที่ออกซิเจนที่แพร่ผ่านผิวหนังนะคะ ก็จะลำเลียงผ่านทางระบบหมุนเวียนเลือดใต้ผิวหนังไปสู่เซลล์ต่างๆ ขณะเดียวกันแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากภายในเซลล์ก็จะลำเลียงผ่านระบบหมุนเวียนเลือดแล้วก็แพร่ออกนอกร่างกายค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนแก๊สของแมลงค่ะ โดยที่ แมลงนะคะจะใช้ระบบท่อลมในการแลกเปลี่ยนแก๊สค่ะ นี่นะคะ ระบบท่อลมในตามรูปเลยค่ะ ในการแลกเปลี่ยนแก๊สโดยจะใช้อากาศผ่านช่องหายใจนะคะ แล้วก็ เข้าสู่ท่อลม ซึ่งท่อลมก็จะแตกแขนงออกเป็นท่อขนาดเล็กที่มีผนังบางมากๆเลยค่ะ ที่เราเรียกว่าท่อลมฝอย ซึ่งท่อลมฝอยก็จะแทรกไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย โดยที่ออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์จะแพร่ระหว่างปลายท่อลมนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ตามรูปเลยค่ะ แล้วแมลงนะคะก็จะไม่มีระบบหมุนเวียนเลือด และในขณะที่แมลงบินจะต้องใช้พลังงานสูงในการบินนะคะ แมลงก็เลยจะมีถุงลมหรือ air sac ที่จะช่วยในการสำรองอากาศไว้ใช้ในขณะบินค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหัวข้อการแลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์น้ำค่ะ สัตว์น้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นปลากุ้งหอยนะคะ ที่อาศัยอยู่ในน้ำก็จะมีการแลกเปลี่ยนแก๊สของออกซิเจนในน้ำค่ะ ซึ่งออกซิเจนที่ละลายในน้ำนะคะ ก็จะมี น้อยกว่าออกซิเจนที่อยู่ในอากาศประมาณ 30 เท่าเลยนะคะ นอกจากนี้ออกซิเจนก็ยังแพร่ได้ช้ากว่าในอากาศค่ะ ออกซิเจนในน้ำก็แพร่ได้ช้ากว่าในอากาศนะคะ ดังนั้นโครงสร้างการแลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์น้ำจึงมีวิวัฒนาการให้ปรับให้เพื่อสามารถรับแก๊สออกซิเจนได้เพียงพอ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะใช้เหงือกในการแลกเปลี่ยนแก๊ส ปลาที่มีเหงือกจะเป็นเส้นเหงือกที่มีลักษณะเป็นซี่ๆค่ะ มีลักษณะเป็นซี่ๆแล้วก็เรียงตัวกันเป็นแผง เหตุผลก็เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวในการแลกเปลี่ยนแก๊ส โดยแต่ละซี่เหงือกนะคะ จะประกอบไปด้วย เซลล์ที่เรียงตัวกันเป็นชั้นบางๆ เพื่อที่จะห่อหุ้มหลอดเลือดฝอยทำให้แก๊สแพร่ผ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งถ้าเราสังเกตการเปิดปิดปากแล้วก็ปิดแก้ม ของเหงือกนะคะ จะพบว่าการเคลื่อนไหวของแผ่นแก้มจะเป็นจังหวะ ที่สอดคล้องกับการอ้าปากแล้วก็การหุบปากของปลานะคะ ทำให้การไหลเวียนของออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำผ่านเหงือกอยู่ตลอดเวลา โดยทิศทางการไหลของเลือดนะคะ จะสวนทางกับทิศทางการไหลของน้ำ เรียกว่าการแลกเปลี่ยนแบบสวนทางกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสัตว์ ปีกนะคะ การแลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์ปีก สัตว์ปีกก็อย่างที่เรารู้กันนะคะ เช่นนกจะมีระบบหายใจที่มีวิวัฒนาการเพื่อให้สามารถแลกเปลี่ยนแก๊สได้ดีค่ะ เพื่อที่จะให้ได้ออกซิเจนในปริมาณที่สูงใช้ในการสลายอาหาร เนื่องจากสัตว์ปีกนะคะ ต้องการพลังงานมากในการที่จะใช้ในการบิน ปอดของนกนะคะ ก็จะเชื่อมต่อกับถุงลมเพื่อสำรองอากาศไว้ใช้ การหายใจของนกก็จะแตกต่างจากสัตว์อื่นๆค่ะ โดยอากาศจะเคลื่อนที่ผ่าน โครงสร้างที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สในปอดเรียกว่าแขนงหลอดลม ในทิศทางเดียวโดยไม่มีอากาศที่ผ่านการแลกเปลี่ยนแก๊สมาผสมนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ รวมถึงมนุษย์เราก็จะมีปอดเป็นอวัยวะที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ แล้วก็จะมีระบบหมุนเวียนเลือดที่ช่วยในการลำเลียงแก๊ส เช่นเดียวกับสัตว์อื่นๆนะคะ สัตว์ปีก สัตว์เลื้อยคลานอย่างนี้นะคะ โดยที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็จะนำอากาศเข้าผ่านทางท่อลม แล้วก็หลอดลม หลอดลมฝอย แล้วก็เข้าสู่ปอดตามลำดับค่ะ จากที่เราศึกษามาก่อนหน้านี้นะคะ เราจะเห็นว่าการแลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์ชนิดต่างๆ จะเห็นว่าจะมีโครงสร้างการแลกเปลี่ยนแก๊สที่แตกต่างกัน เหตุผลก็เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ โครงสร้างของร่างกายของสัตว์แต่ละประเภทค่ะ แล้วก็สภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย ตลอดจนปริมาณแก๊สออกซิเจนว่ามีมากหรือมีน้อยใน ที่ที่อยู่อาศัยนั้นๆ โดยที่จะสรุปได้ว่านะคะ ลักษณะของโครงสร้างที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์ต่างๆ ต้องมีผนังบางและมีความชื้น โดยแก๊สจะแพร่ผ่านโครงสร้างที่มีผนังเซลล์ ที่มีและมีผนังบางได้เร็วกว่าโครงสร้างที่มีผนังหนา และความชื้นจะทำให้เยื่อหุ้มเซลล์คงสภาพ รวมทั้งออกซิเจนที่ผ่านเข้าสู่เซลล์นะคะ ต้องละลายน้ำก่อน สัตว์บกบางชนิดก็มีวิวัฒนาการของอวัยวะการแลกเปลี่ยนแก๊สอยู่ภายในร่างกายเพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำ นอกจากนี้นะคะ ประสิทธิภาพการแลกเปลี่ยนแก๊สก็ขึ้นอยู่กับปริมาณพื้นที่ผิวที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส และมีระบบหมุนเวียนเลือด ที่ช่วยในการแลกเปลี่ยนแก๊ส หรือช่วยในการลำเลียงแก๊ส ซึ่งทำให้การแพร่ของแก๊สเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เนื่องจากความดันย่อยของแก๊สในบริเวณนั้นนะคะ มีความแตกต่างกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับสื่อการสอนในรายวิชาชีววิทยาในหัวข้อเรื่องการแลกเปลี่ยนแก๊สของสัตว์นะคะหวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยจากสื่อการสอนนี้ และสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาว Tanathip Dechprapuet ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ